สวัสดีจ้าพี่น้องพบกับน้องท่านเด้อจ้ะมื้อนี้เนาะจ้ะน้องท่านกับสีผ้าพี่ผ้าน้องมา ตลาดโต้รุ่งเด้อจ้ะมาเบิ่งบรรยากาศกันเลยเด้อจ้ะบัดนี้ จ้าพี่น้องจ้า อันนี้ก็เป็นบรรยากาศเด้อจ้าพี่น้องจ้า เพิ่นก็สิขายของสูดพุ่นล่ะจ้ะ เป็นตลาดโต้รุ่งของนครพนมเนาะจ้ะเนาะ มีหลากหลายอย่างเลยเด้อจ้ะมีซุมื้อเลยจ้ะนี่ตลาดโต้รุ่ง อันนี้ก็เป็นร้านขายกับข้าวเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวน้องท่านก็สิค่อยๆย่างค่อยๆถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ คนก็บ่ค่อยหลายปานใดเด้อจ้ะมื้อนี้เพราะว่าเป็น มีคนเดินนำเนาะจ้ะแต่ว่าน้องท่านมาซื้อกับข้าวอยู่นี่จ้ะ ของขายหลายหลายเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ หมู่น้องท่านก็ย่างออกหน้าจ้ะถ้ากล้องสั่นก็ต้อง ขอโทษขออภัยนำเด้อจ้ะอันนี้ก็ข้าวต้มมัดยวนจ้ะพี่น้อง ก็สิมีร้านข้าวมันไก่มีหลายร้านเลยเนาะจ้ะเนาะ บรรยากาศยามเล่นยามแลงจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องจ้ะ มาไหม
ตอนเช้า
นี่จ้ะพี่น้องจ้า ร้านขายผัก สุดยอดเลยจ้ะ สะอาดสะอาดเด้อจ้ะตลาดนี้ ปุ๊กลุกเอาให้ถุงหนึ่งเดี๋ยวน้องท่านสิอันนี้ก็เป็นร้านของหวานนะจ๊ะเนาะ น้องท่านก็สิพามาเบิ่งสลัดร้านนี้แซ่บเด้อจ้ะ สลัดผลไม้ค่ะ ร้านย่ายนี่แซ่บเด้อจ้ะนี่ผู้ใดมากอะ มาอุดหนุนได้เด้อจ้ะ อืมเอาสลัดผลไม้ถุงหนึ่งค่ะ เฮาก็แวะซื้อเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องบ่ได้แนวกินเด้อแต่ได้พากันได้สลัดผักเนาะจ้ะเนาะคิดอยากจ้ะ ร้านเมื่อกี้แซ่บเด้อจ้ะแต่ว่าร้านนี้บ่บ่เคยลองเนาะจ้ะเนาะ
งานเขาเกียรตินครแล้ว
อืม อันนี้ก็จะเป็นทุกอย่างสามสิบบาท นี่ร้านผลไม้จ้ะพี่น้องจ้ะ ผลไม้หลายหลายเด้อจ้ะ ขึ้นไปทางเทิงแหน่จักหน่อยก็สิเป็นถนนคนเดินจ้ะพี่น้องจ้ะ หม้องหั้นก็สิมีจุดคัดกรองอย่างดีเด้อจ้ะพี่น้องตรวจวัดอุณหภูมิจ้ะ ผู้ใดสิซื้อดอกไม้ บัดนี้หมู่ก็สิมาซื้อดอกไม้เนาะจ้ะเนาะมื้อนี้วันพระจ้ะเลยสิพากันซื้อดอกไม้เนาะจ้ะน้องท่านซื้อเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ห้าบาทเด้อจ้ะนี่พี่น้อง อันนี้ห้าบาท <laughs> เว้าไป เนาะ จ้ะ มื้อนี้คนก็บ่มาขายของหลายปานใดดอกจ้ะเพราะว่า คือว่าแหละจ้ะเนาะมีคนเดิน ไปไสปะ อ๋อไปทางคุณบ่ ไปซั่นน่ะ บัดนี้สิพาพาไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งเด้อจ้ะ ยังมีอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อยู่อยู่ข้างทางนี้เด้อจ้ะพี่น้องจ้า นี่จ้ะย่างขึ้นมาเทิงฟุตบาท ก็สิมีอีกเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็สิขายดอกไม้ขายอิหยังจั่งซี้ แล้วก็ขายข้าวเหนียวหมูปิ้งข้าวเหนียวห่อจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องจ้ะ มีหลากหลายอย่างเลยเด้อจ้ะพี่น้องจ้า หมู่สิมาซื้อยำบักม่วงจ้ะร้านนี้แซ่บจ้ะ วันนี้อีกฝั่งหนึ่งนะจ้ะพี่น้องจ้ะ วันนี้ก็มารีวิวตลาดให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะเฮ็ดเป็นแบบคลิปแปลกใหม่เด้อจ้ะแต่ว่าก็บ่พากันได้หยังดอกจ้ะมื้อนี้ ได้สลัดผักแล้วก็ ยำบักม่วงเนาะจ้ะเนาะ ผักหลายหลายเด้อจ้ะตลาดนี้ของกินก็หลายอยู่จ้ะแต่ว่าช่วงนี้ก็เทิงโควิดเทิงอิหยังก็เลยแบบบ่ค่อยหลายปานใดเนาะจ้ะ อันนี้ก็เป็นผัก กล้องสั่นก็ต้องขอโทษนำเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าน้องทันบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมานำเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็ข้าวเหนียวบักม่วงจ้ะร้านนี้ แซ่บๆเด้อจ้ะพี่น้อง เฮาสิกินหยังดีวะ กินซูชิปะ
ดีไหม
ซูชิก็ได้เข้ากันเนาะ
เอาร้านไหนร้านนี้เหรอ
ร้านไหนอร่อย
ร้านไหนอร่อยอ่ะ
ร้านนี้อร่อยไหม
ร้านนี้เหรอ
ร้านนี้อร่อยร้านไหนอร่อย โอเค โอเคค่ะ เดี๋ยวจะมาซื้อซูชิได้จ้ะพี่น้องจ้า จ้าตอนนี้เราก็กำลังซื้อซูชิอยู่เนาะจ้ะพี่น้องจ้า ร้านหน้าตาก็สิประมาณนี้เด้อจ้ะ ซูชิชิ้นละห้าบาทนะคะ ร้านนั้นก็สิเป็นไส้หมู เพิ่นย่างไส้หมูขายจ้ะพี่น้องจ้า นั่นจ้ะ ย่างไส้หมูนะจ๊ะเนาะ ควันห่วยๆ อันนี้ก็เป็นร้านผลไม้ นี่จ้ะ
สี่สามสิบสอง
อันนี้ก็เป็นร้านขายปิ้ง มีหลากหลายอย่างเลยเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ อันนี้ก็ร้านขายน้ำขายนม น้องท่านก็เป็นแบบคัดขัดจมูกจ้ะ อันร้านนี้แซ่บด้วยจ้ะนี่ลูกชิ้นพาว่อนกับหมูยอเนี่ยจ้ะ เป็นของฝากนครพนมได้เลยนะจ๊ะเนาะ อันนี้ก็เป็นร้านขายผักนะคะ เมืองตะมูน้องท่านซื้อๆอย่างนี้จ้ะบัดนี้ อันนี้คือ ขนมเปี๊ยะด้วยจ้ะ อร่อยไหม เบิ่งสีสันจ้ะ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านข้าวปุ้นร้านตำบักหุ่งเนาะจ้ะเนาะ บรรยากาศก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้ะ อยู่นครพนมนะจ้ะ มาต่อกันจ้ะพี่น้องจ้ะย่างที่สุดแล้วจ้ะอีกฝั่งทางนี้เนาะจ้ะเนาะ เมื่อกี้น้องท่านถ่ายฝั่งนั้นเนาะจ้ะบัดนี้ก็เลยมาถ่ายฝั่งนี้ให้พี่ให้น้องเบิ่งจ้ะ ร้านนี้ก็แซ่บเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ ต้มเส้น เจวิภา จ้ะ ข้าวปุ้น อันนี้ก็ที่เด็ดด้วยจ้ะนี่ข้าวปุ้นกุดสะกอย
กูเดินไปเลยดิ
แซ่บๆแล้วจ้ะพี่น้อง จ้ะสำหรับคลิปนี้น้องท่านก็ขอลาไปก่อนนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องน้องท่านพาทัวร์จ้ะ ขอบคุณจ้ะบ๊ายบาย